สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูชื่อคุณครูแวรุสนานี ปะจูลีหรือครูซูนะคะ เป็นครูผู้สอนวิชาภาษาไทย โรงเรียนบ้านหนองในคุย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องคำควบกล้ำ ซึ่งเป็นสื่อที่ครูซูได้สร้างและพัฒนาสื่อเทคโนโลยีของ OBEC Content Center มีชื่อผลงานว่า การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เพื่อแก้ไขปัญหาด้านทักษะการอ่านและการเขียน โดยใช้สื่อคอมพิวเตอร์ช่วยสอน เรื่องคำควบกล้ำของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 เข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะนักเรียน เรามาดูหัวข้อที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะนักเรียน 1. จุดประสงค์การเรียนรู้ 2. ความหมายคำควบกล้ำ 3. ประเภทและตัวอย่างของคำควบกล้ำ 4. แบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน 5. ประวัติผู้จัดทำ นักเรียนสามารถเลือกหัวข้อที่สนใจได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำควบกล้ำ เรามารู้จุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะนักเรียน จุดประสงค์การเรียนรู้มีดังนี้ 1. นักเรียนสามารถบอกความหมายของคำควบกล้ำได้ 2. นักเรียนสามารถบอกลักษณะของคำควบกล้ำแต่ละชนิดได้ 3. นักเรียนสามารถอ่านและเขียนคำควบกล้ำได้ถูกต้อง 4. นักเรียนสามารถอธิบายความแตกต่างของคำควบกล้ำแต่ละชนิดได้ 5. นักเรียนมีความใฝ่รู้และมุ่งมั่นในการทำงาน เดี๋ยวเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะนักเรียน ก่อนอื่นเรามารู้ความหมายของคำควบกล้ำก่อนนะคะนักเรียน คำควบกล้ำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นจำนวน2ตัวเรียงกัน ผสมด้วยสระเดียวกัน และอ่านออกเสียงพยัญชนะต้น2ตัวพร้อมกัน นักเรียนรู้หรือไม่ว่าคำควบกล้ำมีกี่ชนิดคะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักคำควบกล้ำสามารถแบ่งออกเป็น2ชนิดนะคะนักเรียน ได้แก่ 1. คำควบกล้ำแท้ 2. คำควบกล้ำไม่แท้นะคะ เรามาดูคำควบกล้ำชนิดที่1ก่อนนะคะนักเรียน คำควบกล้ำชนิดที่1คือคำควบกล้ำแท้ คำควบกล้ำแท้หมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นจำนวน2ตัวเรียงกัน โดยพยัญชนะตัวหน้าเป็นกอไก่ ขอไข่ คอควาย ตอเต่า ปอปลา ผอผึ้ง พอพาน และพยัญชนะตัวหลังเป็น รอเรือ ลอลิง วอแหวน ผสมด้วยสระเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงจะอ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างคำควบกล้ำแท้ที่รอเรือเป็นตัวควบกันนะคะนักเรียน นักเรียนอ่านตามครูซูนะคะ ตะกร้อ กราบ ครื้นเครง ตะไคร้ เช้าตรู่ ซื่อตรง กระรอก ครอบครัว พรวนดิน ยังอยู่ในตัวอย่างคำควบกล้ำแท้รอเรือเป็นตัวควบนะคะนักเรียนอ่านตามครูซูนะคะ ประดิษฐ์ แปรงฟัน ปรบมือ พรุ่งนี้ มีดพร้า พริก เสือโคร่ง โครงไม้ แปรงฟัน นักเรียนอ่านกันได้ไหมคะ ต่อไปเป็นคำควบกล้ำแท้ลอลิงเป็นตัวควบนะคะนักเรียนอ่านตามครูซูนะคะ กลุ้มใจ กลัว คลาด คลอง คลาน คล้าย ตีกลอง ผลกล้วย แปลงผัก ยังอยู่ในคำควบกล้ำแท้ลอลิงเป็นตัวควบนะคะนักเรียนอ่านตามครูซูนะคะ ปลูก ปลาย แผล เผลอ เพลิง เพลง ไกวเปล คลานเล่น เปลวไฟ อ่านกันได้ไหมคะนักเรียน ต่อไปคำควบกล้ำแท้ตัวสุดท้ายนะคะนักเรียนคำควบกล้ำแท้วอแหวนเป็นตัวควบนักเรียนอ่านตามครูนะคะ กว้าง แกว่ง ไกว กวัก เกวียน กว่า แตงกวา เขากวาง กวาดบ้าน ยังอยู่ในตัวอย่างคำควบกล้ำแท้ที่วอแหวนเป็นตัวควบนะคะนักเรียนอ่านตามครูซูนะคะ มะขวิด ขวา ขวัญ เคว้งคว้าง ความ ควัน ถือควาน ขี่ควาย ไม้แขวนนักเรียนอ่านกันได้ไหมคะ มาดูคำควบกล้ำชนิดที่ 2 กันนะคะนักเรียนคำควบกล้ำชนิดที่ 2 ก็คือคำควบกล้ำไม่แท้คำควบกล้ำไม่แท้หมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นจำนวน2ตัวเรียงกันโดยพยัญชนะตัวหน้าเป็นจอจานสอโซ่สอศาลาสอเสือและพยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือจะอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้นและถ้าทอทหารเป็นพยัญชนะตัวหน้าและพยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือจะอ่านออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะจำไว้ เรามาดูตัวอย่างคำควบกล้ำไม่แท้กันนะคะคำควบกล้ำไม่แท้ที่จอจานสอโซ่สอศาลาสอเสือควบรอเรืออ่านตามครูซูนะคะ จริง ไซ สร้อย เศร้า นักเรียนสังเกตไหมว่าคำควบกล้ำไม่แท้ ที่จอจานสอโซ่สอศาลาสอเสือควบรอเรือพยัญชนะรอเรือจะไม่อ่านออกเสียง แต่จะอ่านออกเสียงเพียงพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้น ยังอยู่ในตัวอย่างคำควบกล้ำไม่แท้นะคะนักเรียนคำควบกล้ำไม่แท้ที่ทอทหารควบรอเรืออ่านตามครูซูนะคะ ทรง ทรัพย์ อินทรีย์ พุทรา นักเรียนสังเกตไหมคะว่า ถ้าทอทหารควบรอเรือ จะอ่านเป็นพยัญชนะตัวไหนคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเก่งมากค่ะ อ่านออกเสียงเป็นพยัญชนะ สอโซ่ นักเรียนอ่านกันได้ไหมคะ เมื่อนักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคำควบกล้ำทั้งสองชนิดแล้วมาสรุปความรู้กับครูไปพร้อมๆกันนะคะคำควบกล้ำแท้เวลาออกเสียงจะอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นพร้อมกันควบกับรอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนนะคะ ส่วนคำควบกล้ำไม่แท้เวลาอ่านออกเสียงจะอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นตัวเดียวควบรอเรือถ้าควบทอทหารอ่านออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ ความแตกต่าง นักเรียนรู้แล้ว เรามาทำแบบทดสอบกันเลย มาดูคำชี้แจงเกี่ยวกับการทำแบบทดสอบกันนะคะ 1. แบบทดสอบมีจำนวน 10 ข้อคำถามเป็นแบบทดสอบแบบปรนัย 2. ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว 3. ตอบถูกได้ 1 คะแนนตอบผิดได้ 0 คะแนน 4. ผ่านเกณฑ์คือ 5 คะแนนหากไม่ผ่านเกณฑ์สามารถกลับมาทำแบบทดสอบใหม่ได้นะคะ เริ่มทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 คำควบกล้ำหมายถึงข้อใด กอไก่ พยัญชนะที่มี 3 ตัว ขอไข่ พยัญชนะต้นที่มีตัวรอเรือ ลอลิง วอแหวน คอควาย พยัญชนะต้นที่มี 2 ตัว ออกเสียงควบกับรอเรือ ลอลิง วอแหวน งองู พยัญชนะที่ออกเสียงรอเรือ ลอลิง วอแหวน นักเรียนเลือกคำตอบได้เลยนะคะ ข้อ 2 คำควบกล้ำในภาษาไทยมีกี่ชนิด กอไก่ 1 ชนิด ขอไข่ 2 ชนิด คอควาย 3 ชนิด งองู 4 ชนิด นักเรียนเลือกคำตอบได้เลยนะคะ ข้อ 3 พยัญชนะต้นของคำควบกล้ำในข้อใด มิใช่คำในภาษาไทย กอไก่ กรอ กล กว ขล ขอไข่ ครอ ขว คล พร คอควาย ปล ปร คร พล งองู ฟร ดร บร ยล เลือกคำตอบได้เลยนะคะนักเรียน ข้อ 4 คำควบกล้ำในข้อใดต่างจากพวก กอไก่ กราบ ขอไข่ ปรับปรุง คอควาย สร้าง งองู คลาย นักเรียนเลือกคำตอบได้เลยนะคะ ข้อ 5 ทร มีอยู่ร่วมในสระตัวเดียวกัน จะอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวใด กอไก่ สอโซ่ ขอไข่ ทอทหาร คอควาย สอเสือ งองู สอศาลา นักเรียนเลือกคำตอบได้เลยนะคะ ข้อ 6 คำในข้อใดไม่ใช่คำควบกล้ำแท้ทุกคำ กอไก่ ครึกครื้น ปลิบปลิว ขอไข่ ทรัพย์สิน สวดทรง คอควาย กลมกลืน กราดเกรี้ยว งองู ปลอดโปร่ง ขรุขระ นักเรียนเลือกคำตอบได้เลยนะคะ ข้อ 7 ข้อใดอ่านถูกต้อง กอไก่ ทรุดโทรมอ่านว่าทรุดโทรม ขอไข่ ปรับ อ่านว่าปะรับ คอควาย เพลง อ่านว่าเพลง งองู ไซ อ่านว่าไซ นักเรียนเลือกคำตอบได้เลยนะคะ ข้อ 8 ข้อใดอ่านออกเสียงเป็นคำควบกล้ำแท้ กอไก่ จริงจัง ขอไข่ ครอบครัว คอควาย ระดับ งองู โคจร นักเรียนเลือกคำตอบได้เลยนะคะ ข้อ 9 ข้อใดมีอักษรควบแท้มากที่สุด กอไก่ ลุกขึ้นไขว่คว้าอย่างเคว้งคว้าง ขอไข่ ควันบุหรี่ออกโขมง คอควาย จันทราเด่นดวงกลางโพยม งองู ทรัพย์สินมีพร้อมยอมจำหน่าย นักเรียนเลือกคำตอบได้เลยนะคะ ข้อ 10 สร้อย อ่านว่าอย่างไร กอไก่ สร้อย ขอไข่ สร้อย คอควาย สร้อย งองู ถ้อย นักเรียนเลือกคำตอบได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน แบบทดสอบเรื่องคำควบกล้ำจำนวน 10 ข้อไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับนักเรียนที่สอบไม่ผ่านเกณฑ์ ให้นักเรียนกลับมาทบทวนบทเรียนใหม่ แล้วทำแบบทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องคำควบกล้ำในภาษาไทย เป็นยังไงบ้างคะ ได้ความรู้เพิ่มยิ่งขึ้นเลยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้ ครูซูขอฝากให้นักเรียน ไปทบทวนบทเรียน และที่สำคัญคือ ไปฝึกอ่าน ฝึกเขียน เพื่อที่จะให้นักเรียนได้อ่านคล่อง และเขียนลายมือสวย แล้วพบกันใหม่กับบทเรียนหน้า กับครูซู ในรายวิชาภาษาไทยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ